วันนี้นะครับพี่ได้ทำการเอาเจ้าบักดุกมาขี่บ้างนะครับสำหรับใครคิดถึงเจ้าบักดุกนะสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็จะไปขี่รถเล่นนะครับที่หนองบัวนะครับพี่จะไปหนองบัวลำพูพี่จะไปหาพักพวกพักฝูงหน่อยนานๆทีขี่รถก็ขี่ไปหาเพื่อนฝูงหน่อยนะครับน้องๆทุกคนพี่ก็มีความในใจอยากจะพูดนะครับวันนี้ก็ขอพูดหน่อยนะครับเครื่องก็ถือว่ายังเก๋าเหมือนเดิมยังดีเหมือนเดิมนะครับผมไป โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายยุโรปทุกท่านเลยโอ้โหตกใจหมดสำหรับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับสจนัมเบอร์วันหรือ อินฟินิตี้แบงค์ นะครับผมคือ วันนี้นะครับพี่ได้ทำการเอาเจ้าบักดุกมาขี่บ้างนะครับสำหรับใครคิดถึงเจ้าบักดุกนะอันนี้เป็นโลโก้ต้องบอกว่า ชิ้นแรกเลยนะครับที่ทำเป็น ช่องสจ ช่อง อินฟินิตี้แบงค์ ออกมานะครับก็เป็น โลโก้แรกตั้งแต่สมัยบักหลามเลยนะครับเราก็ไม่สามารถทิ้งได้เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะหล่อเหลาเอาการนะครับก็ฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบโลโก้นี้ นะฮะแล้วก็โลโก้ใหม่หรือว่าอะไรยังไงนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจติดตามกันมา สองสาม ปีนะครับ ติดตามกันตั้งแต่แต่สมัยแรกๆเย็ดเข้พี่แซงช้าเหลือเกินพี่ต้องเหยียบคันเร่งให้จังนับนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับพี่ก็จะไปขี่รถเล่นนะครับที่หนองบัวนะครับก็ก่อนที่จะขี่รถกันก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับกดกดแชร์ไปที่หน้า Facebook ให้ด้วยนะคลิปนะจะได้คนจะได้เห็นกันเพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับก็ใครที่นอนดูอยู่แล้วบางคนบอกพี่แค่ผมเปิดจอเดียวนะแม่งดูกันทั้งบ้านอะไรเงี้ยขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของพี่ไม่ว่าจะเป็นน้ำยากระจัดคราบหรือว่าอะไหล่รถหรืออะไรเงี้ยอีกไม่นานเกินรอนะครับเริ่มเปิดขายตั้งแต่วันศุกร์นี้เป็นต้นไปกลับมาแล้วนะครับเพราะว่าโรงงานมันปิดไปเพิ่งเปิดนะครับปิดโควิดนะครับก็ของสต็อกเข้าแล้วเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับก็สำหรับ ไลน์ แอด แอท เอส เจ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ แอท เอส เจ สิบเอ็ด สิบสอง สามารถแอดไปซื้อของกันได้เลยใครที่อยากสนับสนุนหรือซื้อผลิตภัณฑ์ของพี่ไปใช้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตในเรื่องของ camshaft มาให้ด้วยนะว่าจะมี camshaft มาขายด้วยในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นสอนวิธีการใส่นะครับสอนวิธี ว่าจะต้องเซ็ตปรับจูนกับมันยังไงให้มันใช้ได้ดีในระดับหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ส่วน performance มากสุดจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวพี่ค่อยสอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วกันสำหรับลูกค้าของพี่แล้วก็คนที่ซื้อของพี่ไปพี่จะมีคำแนะนำหลังการขายทุกครั้งนะครับผมประมาณนี้นะครับก็คำแนะนำจากการใช้จริงคนใช้จริงทำจริงนะครับผมประมาณนี้ ก็นานๆทีมาขี่บักดุก บอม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 ขี่กันหน่อยเบิ้ลไหนเบิ้ลหน่อยเล้าเปล่า ก็เครื่องก็ถือว่ายังเก๋าเหมือนเดิมยังดีเหมือนเดิมนะครับผมไป โอ้โห โอ้โห แม่งแรงจริงคนดู พี่ไม่ได้แอค คืนนี้ไม่ได้ขี่นานบอกเลยว่าเนี่ยยกล้อครั้งแรกเลยนะอืม ยกล้อครั้งแรกของพี่เลยคือมันมันแบบ ไม่รู้ว่ามันไม่ชินหรอกแต่จริงๆพี่ถนัดยืนยกมากกว่าถ้าน้องๆเคยเห็นพี่หลายๆคนก็คือ ส่วนใหญ่แล้วพี่จะยืนยกนะแต่ว่ายืนยกเนี่ยมัน ผมบอกว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายสำหรับคนที่มองเห็นเนี่ย คนที่เขามองเห็นอยู่ข้างทางเนี่ยเขาจะมองว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งยืนยกมันยกไม่เร็วหรอกมันยกช้าก็จริงแต่แบบ มันอันตรายอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไม่ไม่ยืนดีกว่าให้มันเป็นเหมือนว่าเราบิดคันเร่งสุดแล้วหน้ามันลอยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเออดีกว่า <laughs> นะแต่ถ้ายืนยกก็จัดให้ได้นะน้องๆอยากดูมุมกล้องไหนก็คอมเมนต์กันอืมยืนยกเลี้ยงแบบสองสามโลอะไรเงี้ยเคยเห็นปะดีนะไม่เลี้ยวเข้าซอยด้วยยกไปถึงหน้าร้านอเมซอนหรือว่ายกไปถึงหน้าร้านพวกแบบร้านข้าวหรืออะไรเงี้ยยกแล้วจอดซื้อได้ไหมแบบยังยกอยู่อ่ะเออเดี๋ยวจัดให้ <laughs> หยอกนะครับก็สำหรับน้องๆทุกคนพี่ก็มีความในใจอยากจะพูดนะครับวันนี้ก็ ขอพูดหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆที่คอยติดตามพี่มานะครับแล้วก็คอมเมนต์ที่ทุกคนเม้นต์ข้างใต้นี้ไม่ว่าพี่จะได้กดหัวใจให้หรือไม่ได้กดหัวใจแต่ขอให้น้องจงรู้เอาไว้นะครับว่าพี่เนี่ยไล่อ่านอยู่ตลอดนะครับคนที่คอมเมนต์ดีก็ขอบคุณมากครับส่วนที่คมคนค่อยคอมเมนต์ไม่ดีพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็มันหลายคนหลายความคิดคนชอบเราไม่ชอบเราก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับคุณจะเกลียดกูก็ได้นะครับหรือจะรักกูก็ดีนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามกันมาแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเออกูจะพูดบ่อยๆนะเพราะพวกมึงทุกวันนี้มึงไม่ค่อยไลค์ให้กูละ นะ คลิปนี้ขอสักหมื่นไลค์ดิไปจัดแต่งรถคันนี้เท่าไหร่วะเออเอาดิหาตังค์แต่งรถหน่อยวะ ไอ้เด้อไม่ได้แอคนะเนี่ย ไม่ได้แอค ยืนยกเท่าไหร่ไหมล่ะ ฮะยืนยกเท่าไหร่ไหมเอาแบบ ให้เด็กมารู้หน่อยว่ายังไม่รู้วิชาอย่าเด้อ <laughs> เฮ้ยพี่ขนปูนเหรอ ไม่ใช่หินไอสัตว์โอเคหวัดดี biker นี่เป็นไงชาว biker ของเราก็ค่อนข้างที่จะหลายอยู่นะก็สำหรับ สงกรานต์นะ ปีนี้พี่ลงคลิปน้อยนะเพราะว่าไปหลายที่นะพาแม่พาลูกไปเที่ยวก็น้องๆบอกว่าอยากดูคลิปหนึ่งวันกับเปอร์โย โอเค เดี๋ยวจัดให้หนึ่งวันกับเปอร์โยกูบอกเลยว่าวุ่นวายนะพวกมึงจะดูเหรอไอเปอร์มันวุ่นวายพอสมควรนะถ้าดูเนี่ยมันจะโอ้โหก็ว้าวุ่นอ่ะเออบอกแค่เนี้ยนะ เนี่ยไป ไปกันต่อ รถเยอะนะครับสงกรานต์ก็ขับรถกัน ทั้งกลับบ้านและกลับไปทำงานนะขอให้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพขับขี่ แบบมีสติอยู่เสมอนะครับพยายามมองไฟทงไฟท้ายขอให้นี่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  พยายามมองไฟท้ายบางทีไฟเลี้ยวแม่งมันตีเรามองไม่เห็นนะเพราะว่า กลางวันวิสัยทัศน์ของไฟเราจะมองเห็นน้อยกว่ากลางคืนเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสว่างนะครับอืมประมาณนั้นสว่างที่ข้างนอกแต่ข้างในตรงไฟท้ายมองไม่เห็นนะเออ อันตรายก็ระวังแล้วก็เรื่องน้องเกมเดี๋ยวคลิปหน้าพี่พูดแล้วพี่มาพูดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นถ้ามันมีปัญหาทางรูปคดีไอคนที่เม้นกูแคปไปหมดแล้วเพราะมึงออกมารับผิดชอบกันด้วยนะ ตามนั้นแหละ แต่เฮ้ยหมา เฮ้ยด็อกกี้ ไอเย็ดแค่ถอยไปก่อน โอ้โหแม่แซมมึงเนี่ยแหมเดินหน้าขนเถอะ กูระบาดเสียวเลยเอ้ยว่าไงจ้าน้องสาว เอ้ามากับผัวโอ้ my god <laughs> ไม่เป็นไรน้องสาวพี่ไม่แซวก็ได้นะ ไป ไปไปไปโอ้โห สามเกียร์ร้อยแปดสิบพ่อมึง แรงเพิด บอกเลยเวฟเนี่ยไม่ได้ได้ไม่ได้ใกล้นะบางคนบอกเอาเวฟไปบวกกับบิ๊กไว้ทีพี่พ่อมึงอะไอ้เหี้ยเวฟในโตยังพอบวกหกห้าศูนย์ได้นะในระยะทางนะในระยะทางไม่เกินหนึ่งโลนะ แต่ถ้าไกลกว่านี้ยังไงก็โดนบิ๊กไบค์ครับไม่มีรถเหี้ยอะไรแช่ได้ขนาดนั้นหรอกสูบเดียวจะมาสู้กับสี่สูบเป็นไปไม่ได้นะครับใช้สมองคิดด้วยนะน้องๆ ไป ขี่กันต่อเนื่อง ชิวๆอีกสองร้อยเมตรมีจุดตรวจอ้าว โอ้ my god มีด่านนี่ว่า กูโดนแน่เลยท่อดังแต่โดนกูก็พร้อมจ่ายเพราะกูอยากเท่ไงเอออยากเท่ก็ต้องพร้อมจ่ายไหนวะเนี่ยกูว่ามันเกินสองร้อยเมตรแล้วนะ อ๋อวันนี้พี่เขาไม่ตั้งอ๋อโอ้ยตั้งตั้งตั้ง กูเนียนก่อนกำคัดกำคัดไหลผ่าน ไงเนี่ยสเต็ปสเต็ปสจโนหนึ่ง อ่าเนียนปะล่ะ ลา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 ไม่มีตำรวจอ้าวกูก็ไปต่อ <laughs> อ่ะ เขื่อนอุบลรัตน์อีกเจ็ดกิโลแต่วันนี้พี่ไม่ได้ไปเขื่อนนะครับพี่จะไปหนองบัวลำพูพี่จะไปหาพักพวกพักฝูงหน่อยนานๆทีขี่รถก็ขี่ไปหาเพื่อนฝูงหน่อยนะครับคิดถึงกันก็ไปหากันนะครับไม่คิดถึงก็ไม่ไปหา ไอ้เหี้ยบางทีเพื่อนกันเนี่ยไม่คิดถึงกันหรอกถ้าไม่มีปัญหาพอมีปัญหาแล้วค่อยคิดถึงไอ้เวร นะครับขอบใจเธอมาก เนี่ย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 พวกรถที่เขาเป็นตามบ้านอย่างเงี้ยเขาจะขับแบบอึกอึกอักอักบางทีเขาไม่รู้จะเลี้ยวหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า ระวังกันเนอะ นั่นแหละไม่ได้แอกเขตชุมชนลดความเร็วอืม ป้ายก็บอกอยู่ว่าเขตชุมชนลดความเร็วเพราะฉะนั้นมันก็ ลดความเร็วค่อยๆไป ไปแบบเบาๆแบบนี่คือเบากูคือร้อยยี่สิบนะมึงดูนะ มึงดูคันเร่งกูนะที่กูขี่ร้อยยี่สิบมึงดูนะ เนี่ยกูบิดมึงมึงเห็นว่ากูบิดไหม นิดเดียวเนี่ยวิ่งร้อยยี่สิบ คือตัวพันน่ะ ถ้าจะให้ขี่ร้อยเดียวน่ะพี่บอกเลยขาไม่นะฮะคนบอกว่าเฮ้ยมึงแม่งขี่รถเร็วเกิน ก็ถ้ามันไม่ใช่เขตชุมชนมันก็จะขี่เร็วอยู่แต่ว่า ก็ต้องเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอย่าแลบมาก็ต้องแบบว่าขี่รถให้มันเหมาะสมอ่ะแล้วก็รถตัวพันอ่ะมันไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปไม่ขี่แปดสิบร้อยหนึ่งกูพูดประมาณเจ็ดล้านรอบละ นะครับก็เอาเป็นว่ามึงลองซื้อขี่เองแล้วมึงจะรู้นะครับแต่ถ้ามึงไม่ขี่มึงก็ไม่ต้องพูดนะก็ เฮ้ยเอาเอาเด็กแว้น เอาหน่อยป่ะเอาหน่อยป่ะไปด้วยห้าสามโอ้ห้าสามไม่เอาห้าสามบอกไม่ไหว <laughs> แล้วถ้าห้าสามไหวมันก็เกินแล้วโอเคมาดูก็สำหรับคลิปนี้พามาขี่รถเล่นชิวๆนะ เออท่าหน่อยท่าหน่อยสองกระแทกลอยสองแบบกระแทกลอยท่าหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ถนนห้ามแซงไอเวนเออถนนห้ามยกไอเวนกูด่าตัวเองเหมือนกันขอบคุณครับ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ไปละข้างหน้ามีด่านใช่ไหมเอาผ่านด่านก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีครับ